สายแล้วยังไม่ได้สักคลิปเลยค่ะ กินข้าว ก่อนไป ไลฟ์ที่ทะเล ตาฟางฟางลายลาย น้ำพริกถ้วยเดิมค่ะ กินแบบเร็วๆเลยค่ะ ไปซื้อลอตเตอรี่ขูด พวกมะเขือเนี่ย แก้กลิ่นปาก มะเขือเปราะอะไรเนี่ย พวกมะเขือเปราะเขาจะทางภาคใต้เขาจะกินคู่กันกับสตอนะสตอ กินแก้ อะไรมันก็จะของคู่กันหมดเลยเนาะ อืม ทุเรียนก็ต้องกินมังคุดอย่างเงี้ย มะเขือก็กินกับสตอกินกับ นี่ก็กินกับกระถินเนี่ย ไม่มีกลิ่น ปลูกมะเขือไม่ติดค่ะ มะเขือเปราะขาวๆแหละ เพลี้ยเยอะมาก เยอะ คนที่เขาปลูกเยอะๆอะ บอกเลยสารเคมี กินแต่อยากกินเยอะ อืม อร่อยค่ะ